EP ที่2ค่ะเมื่อกี้ EP 1นะคะ คลิปมันแบบยาวไม่ได้ก็เลยทำ2 EP ดีกว่าเนาะพ่อ ต้องเดินยาวหน่อย <laughs> คือยาวได้แหละแต่ไปกดไอตัวคลิปหยุดมันเสีย ไปกดตัวคลิปบันทึกมันก็บันทึกให้แล้วมันอะไรต่อนะ มันอัดต่อไม่ได้แล้วเราก็ จะเป็นต้องอัดใหม่เนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินไปด้วยก็ถ่ายไปด้วยดูรถด้วยนะคะ เราก็จะอยู่แบบ บ้านๆนะคะ แล้วก็รอบๆถนน ถนนก็เป็นถนนลาดยางตามปกติเลย อุ้ย พูดอะไรแล้วอ่ะลืม จะพูดอะไรแล้ววะลืมแล้วเอ้ยไม่เป็นไร นึกออกแล้ว กล้องนะคะถามว่าใช้กล้องตัวไหน คือเราแบบไม่ได้ถ่ายคลิปแบบจริงจังแบบ อะไร นึกไม่ออกอะ เราไม่ได้จะถ่ายคลิปแบบจริงจังอะไรมากมายนะคะ เหนื่อยอะแค่ถ่ายคลิปแบบ ให้คนดูอะแบบอยากดังเหมือนคนอื่นแต่เราไม่ได้ใช้กล้อง ที่มันดีนะคะเราแค่ใช้โทรศัพท์มือถือรุ่น AIS นะคะ บอกตรงๆเลยแบบ เหนื่อย แล้วคลิปที่เราลงจะมีคลิปกินเที่ยว เดินเล่น คือแบบเป็นคลิปชีวิตประจำวันของเราที่เราอยู่อะค่ะ คลิปกินคลิปเที่ยวคลิปนอนฝันดี ไปเที่ยวเราก็จะถ่ายให้ดู ไปกินเราก็จะถ่ายให้ดูเราจะถ่ายหมดเลยเพราะว่า แต่ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ลงคลิปอะค่ะก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า เวลามันไม่พอเราต้องเรียนด้วย จะถ่ายเฉพาะตอนเย็นนะคะ นี่ถ้ามีไอ้นี้ก็ดีนะเนี่ย นี่อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ อยู่ที่บ้านแล้วนะคะบ้านก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะไปตรงนู้นกันเห็นไหม อุ้ยไม่เห็นอ่ะนั่น เห็นไหมอ่ะจะไปตรงนู้น เห็นไหม จะไปตรงนู้นกัน ตบปากเดี๋ยวนี้3 ที อีก3 ที ดังๆตบไมค์ เสียง แบบอยากจัดทำงานกับตรงนี้ว่าเดี๋ยวให้ดูให้ดู นี่ นะคะ อยากจัดเวอร์ตรงนี้ ก็จะมีน้องหมาด้วยน้องหมา อันนี้ชื่อน้ำตาลนะคะแล้วตัวนี้ชื่อน้องกาแฟ น่ารักเปล่า จะเป็นน้องกาแฟนะคะ นี่จะเป็นน้องน้ำตาล รีวิวไปด้วยก็แล้วกัน ทั้งกาแฟแล้วก็น้ำตาลจะเป็นพัน อะไรวะ เฮียลืมอ่ะ พันปั๊มใช่ เป็นพันปั๊มนะคะผมสั้นซะ เมื่อก่อนจะเป็นผมยาวค่ะวันนี้ขนตาสวยหน่อย ไม่ได้ใส่ขนตาปลอมเลยนะวันนี้ ปกติก็ไม่ใส่หรอกขี้เกียจแล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอก จะเดินเล่นนะคะ มันจะลำบากตรงนิดนึง ต้น นะครับ นี่ไง เดี๋ยวจะหาที่ตั้งกล้องตรงนี้ก่อน เราเดินแล้วเราจะเล่น
ว่าพี่ได้รับพี่เลี้ยง อยู่โรงเรียนอะไร
แป๊บนึง กลับมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ไปแวบนึงแป๊บนึง คือไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ขี้เกียจเบอร์ คลิป10 นาทีกว่าแล้วโอ้ จะเป็นลม มืดแล้วนะคะตอนนี้ไฟก็ปิดแล้ว ก็วันนี้ ก็ไม่ได้ว่างมากค่ะเพราะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ว่างนะเพราะว่า
รา
มัวแต่ทำการบ้านนะคะ
ตู ชาตู
ช่วงนี้
หิน
ก็จะปิดเทอมแล้วเนาะ
ลาตี
ก็การบ้านก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะ
ลา ที่ก็ ตออีตีตออีตีตออาตาตีตา ตีตี
น่ารักไหมใครน่ารักมิ้นด้วยนะมิ้นตรงนี้เลย
โดอื
กด subscribe ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะย้ำนะคะ
ตออีตีก็เอเกเลย
เดี๋ยวบางทีก็จะมีคลิปเต้นมาลงดู
อี เก เร อีเด็กเด็ก เด็ก
รถนะคะ
เด็กเด็กเด็กไม่โทเด็ก
แถวแถวบ้านก็เป็นแบบนี้แหละเพราะว่าอยู่สตูลไงก็
เด็กเด็กเด็กไม่โทเด็ก
อุ้ย โทษทีน้อง
ไปเกเลยอีเด็กเก อีเด็กเกเร
อยู่สตูลไม่ต้องแบบอะไรมากมายนะคะดำเห็นไหม
อีเด็ก เกเร อีเด็ก
อยู่ใกล้ๆก็ขาว
ดอก
มันก็เหมือนกล้องทั่วไป
เด็กไปตี
พอลง
เด็กเด็กดอกดื้อ
อุ้ย
ดอกอือดื้อ ตีเด็กดื้อ ตีเด็กดื้อดอกอือดื้อ
อ้วน ช่วงนี้ค่อนข้างอ้วนหน่อยถ้าอ้วนไหมอ่ะ
ดอกอือดื้อดื้อดื้อ ตีเด็กดื้อ
อ้วนก็บอกนะ ไม่ชอบ ตั้งกล้องแป๊บนึง มีห่านด้วยเห็นไหม เห็นบ้างนั่นเดินไปขอตั้งกล้อง วันนี้จะไม่ตั้งกล้องแบบ ยังไงนะคะจะ ตั้งกล้อง โทรศัพท์ฉัน อุ้ยโทรศัพท์ฉันอุ้ยเกือบไปไม่ได้เลยลูกแม่ฉันเสียใจตัวศัพท์ฉันตั้งใหม่ ฉันจะทำให้ตัวศัพท์ฉันพังเหรอ บ้าเหรอแก มันตั้งกล้องไม่ได้อ่ะอยากจะให้ดูนะ ดูดีๆนะลูกอย่าหล่นนะลูก วันไหนเนี่ยน่ารักไหม นั่งบนต้นไม้ก็เห็นหน้าอยู่ก็น่ารัก หอมมานี่หน่อย แป๊บเร็วเร็ว ให้ดูน้องเห็นเปล่า เข้าไปอีกโอเค โอ้ยไม่เห็นอะโอเคโอเค
พี่เซียวเตีแล้ว
นี่จะไปโรงหนังจะไปดูเจ้าหญิงเบลเข้าใหม่
แล้วก็เจ้าชายอสูร
<laughs> อุ้ยโทรศัพท์ โทรศัพท์หน้าจอแตกเวอร์
อสูร
ใครโทรมา อาจจะมีเสียงรบกวน เป็นบางทีนะคะเพราะว่า ไม่ได้ปิดเสียงไว้เนาะ ไปแล้วมืดแล้วยุงกัดแล้วไปแล้ว บ๊ายบายชอบไลค์ใช่แชร์ไม่ชอบไม่แคร์กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะคะ และอย่าลืมกด subscribe ให้เราให้ช่องเราด้วยนะคะ
ที นี้เฟิร์น
บ๊ายบาย บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ให้เราตรงนี้ด้วยนะคะบ๊ายบา
กดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตาม
ย